สวัสดีค่ะ พบกับกาก้าบูชาเหรียญนะคะ วันนี้มีเหรียญมาแนะนำและแบ่งปันให้กับพี่ๆ ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงพ่อสุ่มนะคะ ออกที่วัดหนองหว้าค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตัวนี้ออกปี 2565 นะคะ เรามาดูเหรียญด้านในกันเลยค่ะ เป็นกล่องฝาใสนะคะกำมะหยี่สีแดงค่ะ มาดูด้านในกันได้เลยค่ะ เหรียญสวยไหมคะเนี่ยอุ้ยอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ๆ นี่อย่างสวยเลยค่ะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ เหรียญเจริญพรค่ะ สวยไหมคะ ด้านซ้ายมือต่อโค้ดหนึ่งโค้ดค่ะ ด้านขวามือเป็น code number นะคะนี่เมตตามหานิยม สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูเห็นชัดๆนะคะ ด้านบนนะคะ ตอกเจริญพรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตอกสุ่มนะคะ เป็นชื่อของหลวงพ่อเองเลยค่ะ นี่ค่ะ code number 1770 ค่ะ อีกหนึ่งโค้ดอยู่ตรงผ้าจีวรนี้นะคะ หลวงพ่อสุ่มค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูใบหน้าหลวงพ่อค่ะ คมชัดมากเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ตอกเมตตามหานิยมนะคะ นี่ วัดหนองหว้าค่ะ ปี 2565 นครราชสีมาค่ะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะพี่ พี่ๆท่านใดนะคะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ เหรียญของหลวงพ่อสุ่ม ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะคะที่น้องมาแนะนำนะคะ และแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญนี้ค่ะ พี่ๆ ท่านใดสนใจค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ เหรียญนี้หนูเปิดราคาไม่แพงนะคะ ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆ ทุกท่านเลยค่ะ เหรียญนี้หนูเปิดราคาอยู่ที่ 100 บาทค่ะ รวมจัดส่งเลยนะคะ พี่ๆ ท่านใดสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ หนูจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่อย่างสวยงามเลยค่ะ เหรียญน่าเก็บมากเลยนะคะ หนูมาแนะนำและแบ่งปันให้กับพี่ๆ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ พี่ๆ ทุกท่านค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ